การพูดเพ้อเจ้อเหลวไหลพูดไม่มี สาระประโยชน์อันใดนั้นก็ควรละควรปล่อยควรวางควรสำรวมเอาไว้เสีย จะพูดอีกต่อไปมันเสียเวลา เราควรที่จะประหยัดเวลาของเรา หาพูดสิ่งที่มันเป็นผลเป็นประโยชน์ที่จะมีคุณค่าเวลามันมีค่า เวลาวันหนึ่งวันหนึ่งมันมีนิดเดียวเท่านั้น เดี๋ยวหากเรา มัวเมาลุ่มหลงอยู่ไม่ประพฤติปฏิบัติไม่ฝึกหัดตนเองแล้วใครจะ ฝึกหัดให้ตนเองได้ ครูบาอาจารย์นักปราชญ์ราชบัณฑิตเมธีทั้งหลายที่ไหน จะฝึกเราได้ท่านเป็นคนที่ชี้แนวทางให้เราปฏิบัติเท่านั้น มีแค่นั้น เราพิจารณาให้เข้าใจ ควรเรียกพูดสิ่งที่มันเป็นผลเป็นประโยชน์เอาไว้ คนอื่นนำเอาคำพูดของเราไปนั้นมันจึงจะได้รับผล นี่ เราควรหาเรียกพูดอย่างนั้น ละทิ้งเสียพูดสิ่งที่ไม่ดี นี่อีกอย่างหนึ่ง มินี้การคิดในจิตในใจก็ดีหากเราคิดเบียดเบียนพยาบาทผูกอาฆาตจองเวรซึ่งกันและกันอยู่แล้วคิดมาแล้วจนถึงปัจจุบันนี้เรายังมีคิดอยู่ คิดไม่พอใจกับคนนั้นคนนี้กับหมู่กับฝูงในครอบครัวก็ดีในกลุ่มใดชนใด เราก็รู้จักว่าเราคิดไม่ดี เราก็ควรละความคิดนั้นทิ้งเสียหาวิธีคิดสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ คิดให้มีสามัคคีมีเมตตาต่อซึ่งกันและกัน จะอยู่ด้วยกันแบบไหนมันจึงจะมีความสุขความสบายในโลกนี้ทั้งหญิงและทั้งชายก็ดี หาความคิดสิ่งที่มันมีประโยชน์ เหมือนพวกเราท่านทั้งหลายพากันมา นั่งฟังพระธรรมเทศนา คิดตั้งหน้าตั้งตามาประพฤติปฏิบัติเรียกว่าคิดอยากสร้างตนเองปฏิบัติตนเองให้ดีขึ้นปรับปรุงตนเองให้ดีขึ้น นี่ก็เรียกว่าความคิดดี แม้จะคนพากันคิดจะไปทอดผ้าป่าทอดกฐินก็ดีทำบุญทำทานการกุศลก่อสร้างสิ่งต่างๆด้านวัตถุก็เรียกว่าคิดเป็นบุญเป็นกุศล เกิดขึ้น อันนี้เราควรที่จะไปคิดอย่างนั้น แต่คิดสิ่งไม่ดีก็ควรละควรปล่อยควรวางเสีย เราคิดแต่ฝ่ายดีเหตุฉะนั้น มาพิจารณาดูว่าทุกคนนั้น มีกายวาจาใจ ในสิ่งที่ไม่ดีไม่งามที่เกิดขึ้นมาแล้วนั้นก็ควรละควรปล่อยควรวางทิ้งไปเสีย ข้อที่สามนั้นเพียรยังกุศลให้เกิดขึ้นในกายวาจาใจของตน อ้าวทุกคนก็ต้องการคุณงามความดีต้องการมีความสุขเกิดขึ้น ก็ควรทำกายของตนนี้ สร้างให้มันเป็นบุญเป็นกุศลเกิดขึ้น กายของเราทำความชั่วอะไรอันดีอะไรไม่ดีไม่งามเกิดขึ้นแล้วเราละปล่อยวางออกไปหาเอากายตนเองนี้ทำคุณงามความดี มีการทำบุญทำทานการกุศลรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาสำละสสางจิตใจ ของตนเอง ก็เรียกว่าเราเอากายของเราเพราะกายนี้เป็น สถานที่ทำคุณงามความดีเป็นพื้นฐานที่ดี หนีจากกายไปไม่ได้คนจะไปทำบุญทำทานการกุศลที่ไหน ก่อสร้างถาวรวัตถุที่มีคุณค่ามีสาระมีประโยชน์สาธารณประโยชน์ก็ดี ก็เอากายของตนทำ เราจะรักษาศีลก็เอากายของเรามารักษาที่วัดที่วา ในสถานที่ปฏิบัติที่ไหน เราจะนั่งเจริญเมตตาภาวนาเพื่อจะทำจิตใจให้สงบระงับเป็นสมาธิ ก็เอากายของตนนี่แหละมานั่ง นี่เอากายของเรานี่ให้มีคุณค่ามีสาระมีประโยชน์ ทั้งในสังคม ใดก็ดีก็เอากาย เราจะปฏิบัติเอาตนเองให้ดีก็อาศัยกายของตน นี่เรียกว่าเอากายของเรายังผลยังประโยชน์ให้เกิดขึ้น คนทำสิ่งใดอยู่ในโลกนี้เพื่อผลเพื่อประโยชน์มีความสุขเอากายนี้ไปกระทำก็มีผลมีประโยชน์เช่นศาลาหลังนี้ที่เราอยู่นี้ ก็คนเอากายนั่นแหละทำเราจึงได้มานั่งอยู่สบายอย่างนี้ก็มีคุณค่าสูงมีประโยชน์มาก ทุกคนได้มาอยู่ส้นลมเงาเย็นสุขสบายยืนเดินนั่งนอน ภิกษุสงฆ์สมณเณรไหว้พระสวดมนต์อะไรเหล่านี้ก็อาศัยสถานที่นี้ อันเป็นบุญเป็นกุศล แม้จะเป็นด้านวัตถุก็ดีให้อำนวยผลให้มีความสุขได้อย่างเต็มที่ นี่เรียกว่าเอากายมาทำความดี วันนี้เอาวาจาทำความดีนั้นยังไง ก็คือ เราใช้วาจาของเราชักชวนคนทำคุณงามความดี คนทำความชั่วไม่ให้ทำด้วยกายพูดชั่วด้วยวาจาก็ไม่พูดคิดชั่วด้วยใจก็ไม่คิด เราควรช่วยพูด ว่าคนคิดไม่ดีก็ไม่คิดต้องใช้วาจาของเราพูด อันนี้เรามาพินิจพิจารณา ใช้วาจาของเราให้มีคุณค่ามีสาระมีประโยชน์เกิดขึ้น ชักชวนกันทำบุญทำกุศลก็ใช้วาจา ชักชวนกันมารักษาศีล มานั่งเจริญเมตตาภาวนาก็ใช้การพูดจาปราศัยให้เป็นประโยชน์ อันนี้พวกเราท่านทั้งหลายพิจารณาการพูดจาปราศัยของเราให้มันเป็นผลเป็นประโยชน์เมื่อพูดออกไปแล้วคนอื่นนำเอาคำพูดของเราไปประพฤติปฏิบัติหัดกายวาจาใจของเขา ก็ได้รับผลรับประโยชน์เกิดขึ้น มีความสุข คนอื่นนำไป อันนี้แหละ การที่จะยังกุศลให้เกิดขึ้นในวาจาของตน บัดนี้การยังกุศลเกิดขึ้นภายในจิตใจของพวกเราท่านทั้งหลายนั้นข้อนี้เป็นข้อสำคัญมาก เราพากันพินิจพิจารณาแล้วว่า ทำไมจึงเป็นเรื่องสำคัญ เพราะ กายของเรานี้ ก็มีจิตตวิญญาณเป็นผู้ครองอยู่ การฝึกฝนอบรมจิตใจเป็นข้อสำคัญ หาก พิจารณาโดยย่อๆแล้วว่า ถ้าจิตใจของเรานั้นมันมีความทุกข์ความเดือดร้อนเกิดขึ้นแล้ว เราจะไปยืนเดินนั่งนอนอยู่ที่ไหน จะขึ้นเครื่องบินเหาะเหินเดินอากาศไปอยู่ที่ไหน ไปนั่งอยู่ที่เย็นๆที่ไหนก็ตามถ้าจิตมีความทุกข์ความเดือดร้อนแล้ว เราจะไปนอนอยู่ในห้องแอร์เย็นๆเบาะหนาๆ เตียงนอนดีๆประดับทองคำพุ่นก็ตาม แล้วหากจิตมันมีความทุกข์แล้ว มันมีทุกข์อยู่ตลอดมันไม่มีความสุขอะไร มีเงินหลายพันล้านก็ไม่ประมาทเงิน เพราะทรัพย์สมบัติให้ทั้งความสุขและความทุกข์ สุขอิงอามิตรนั้นมีทั้งทุกข์และทั้งสุขเจือปนกันอยู่ ไม่ใช่เหมือนสุขจิตใจสงบเป็นนิรมิตสุข เหตุฉะนั้นคนมีเงินมีทองมีทรัพย์มากนอนอยู่ในห้องแอร์ก็อยู่ไม่มีความสุขแต่ขึ้นเครื่องบินอยู่บนฟ้าบนไปประเทศต่างๆก็มีความทุกข์ตลอดถ้าไม่มีความสุขแล้วมันเย็นแต่ข้างนอกข้างในมันไม่เย็น มันร้อนนอนในห้องแอร์ก็ดีนี่ข้อสำคัญมันอยู่ตรงนี้ องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงอยากให้ฝึกฝนอบรมจิตใจ เพราะใจนี่เป็นนายกายเป็นบ่าว กายนี้เป็นคนใช้ของใจ ถ้าใจของพวกเราท่านทั้งหลายถูกกิเลส เหยียบย่ำแล้วบีบคั้นแล้วทับถมจิตใจแล้ว จิตใจก็ ลอยไปตามหรือว่าเอียงเอ็นไปตามอำนาจของกิเลส ถ้ากิเลสเขาเลียงอำนาจได้แล้วเขาพาไปทำความชั่วโดยกาย เพราะอะไรจิตมันคิดขึ้นมาก่อนมันก็ใช้กายไปทำความชั่ว ถ้าจิตมันคิดขึ้นมาแล้วก็พาไปพูดชั่ว นี่ข้อสำคัญอยู่ตรงนี้จึงอยากจะฝึกจิตใจเป็นจุดสำคัญ จิตใจเศร้าหมองนั่งอยู่ที่ไหนไม่มีความสุขเห็นได้ชัดเลยทีเดียว หากเราเห็นเช่นนี้แล้วจึงจะมีจุดมุ่งหมายอยากฝึกฝนอบรมจิตใจ ให้ได้รับซึ่งผลซึ่งประโยชน์มีอิสระ มีอำนาจมีพละมีกำลังของเขา มันจึงจะมีความสุขได้ ถ้าหากจิตใจของพวกเราท่านทั้งหลายมีความสุขความสบาย ไปยืนเดินนั่งนอนอยู่ที่ไหน มันมีความสุขหมด นั่งอยู่ในสถานที่นี้ก็มีความสุข เดินไปไหนก็มีความสุขนอนก็มีความสุขยืนก็มีความสุขจุดนี้เป็นจุดสำคัญ